สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับคุณครูเพ็ญศิริในวิชาภาษาไทย เช้าวันพุธที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เด็กๆมาร่วมด้วยช่วยกันคิดของคำต่อไปนี้ค่ะ เราจะเขียนเป็นคำใหม่ได้ว่าอย่างไร ติ๊กตอก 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 เฉลยค่ะ คำว่า โทรทัศน์ อ่านว่า โทรทัศน์ เราจะออกเสียงระอะกึ่งเสียง คำที่สองค่ะ คำว่า ตุ๊กตา อ่านว่า ตุ๊กตา คำว่ากะ เราจะออกเสียงอะกึ่งเสียง คำที่สามค่ะ คำว่า จรวด อ่านว่า จรวด เราจะออกเสียงจะอะกึ่งเสียง คำที่สี่ค่ะ คำว่า จักรยาน อ่านว่า จักรยาน คำว่ากระ เราจะออกเสียงอะกึ่งเสียง คำที่ห้า คำสุดท้ายค่ะ คำว่า วิทยุ อ่านว่า วิทยุ เราจะออกเสียงทะอะกึ่งเสียง เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่เราได้ร่วมด้วยช่วยกันคิด วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง คำที่ไม่ประวิสัญชนี คำที่ไม่ประวิสัญชนี คือคำที่ไม่มีรูปสระอะผสมอยู่ ออกเสียงอะกึ่งเสียง จะมีอยู่ด้วยกันสองลักษณะ เรามาดูลักษณะที่หนึ่งค่ะ ออกเสียงอะกึ่งเสียงพยางค์หน้า ภาพอะไรเอ่ย ขนม อ่านว่า ขนม เราจะออกเสียงค่ะ อะกึ่งเสียงพยางค์หน้า ภาพที่สอง ทหาร อ่านว่า ทหาร เราจะออกเสียงทะ อะกึ่งเสียงพยางค์หน้า ภาพที่สาม ฉลาม อ่านว่า ฉลาม เราจะออกเสียงฉะ อะกึ่งเสียงพยางค์หน้า ภาพที่สี่ ถนน อ่านว่า ถนน เราจะออกเสียงถะ อะกึ่งเสียงพยางค์หน้า ภาพที่ห้า เมล็ด อ่านว่าเมล็ด เราจะออกเสียงมะอะกึ่งเสียงพยางค์หน้า ภาพที่หกภาพสุดท้ายค่ะ ขนุน อ่านว่าขนุน เราจะออกเสียงค่ะอะกึ่งเสียงพยางค์หน้า ต่อไปเรามาดูแบบที่สองค่ะ ออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำ เรามาดูคำที่หนึ่งค่ะ ตุ๊กตา อ่านว่า ตุ๊กตา ออกเสียงกะอะกึ่งเสียงระหว่างคำ คำที่สอง มรกต อ่านว่า มรกต คำว่าระ ออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำ คำที่สามค่ะ ราชการ อ่านว่า ราชการ คำว่าชะ ออกเสียงอะกึ่งเสียงระหว่างคำ สุขภาพ อ่านว่า สุขภาพ เราจะออกเสียงค่ะอะกึ่งเสียงระหว่างคำ คำสุดท้ายค่ะ ตั๊กแตน อ่านว่า ตั๊กแตน เราจะออกเสียงกะอะกึ่งเสียงระหว่างคำ ต่อไปค่ะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำเกี่ยวกับคำที่ไม่ประวิสัญชนี ให้เลือกคำที่ถูกต้องเขียนลงไปในสมุดภาษาไทยเรามาเริ่มคำแรกกันเลยค่ะ สุขภาพ คำไหนเขียนถูก คำที่หนึ่ง อธิบาย คำไหนเขียนถูก คำที่สอง คุณภาพ คำไหนเขียนถูก คำที่สอง ชรา คำไหนเขียนถูก คำที่สอง สบาย คำไหนเขียนถูก คำที่หนึ่ง ธนบัตร คำไหนเขียนถูก คำที่สอง คำสุดท้ายค่ะ อนามัย คำไหนเขียนถูก คำที่สอง คุณครูหวังว่าเด็กๆคงทำได้นะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ